และโดยสรุปเพื่อให้เห็นภาพรวม แล้วง่ายต่อการประพฤติปฏิบัติ ตามที่พระเจ้าทรงตรัสและทรงนำธรรมมาก็คือ แค่รู้ลมหายใจ ทุกอย่างในปฏิจจสุปาโทสายเกิดสายดับรวมอยู่ที่อานาปานสติ รู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออกหายใจเข้ายาวรู้ออกยาวรู้เข้าสั้นรู้ออกสั้นรู้ คิดอะไรขึ้นมารีบละรีบทิ้ง เป็นการฝึกอุปนิสัยในการละความเพลิน การละความเพลินคือการละชาติคือการละภพสองสิ่งเนี้ยนักปฏิบัติไม่ค่อยทราบกันว่าสองสังโยชน์ตัวนี้เป็นสังโยชน์เบื้องสูงที่พระเจ้ายุบจาก5สังโยชน์มาเหลือ2สังโยชน์สำคัญมาก นะ อาจารย์สั่งสมมาเนี่ยนะข้อมูลมาเนี่ยมาเห็นตัวเนี้ยมันมีประโยชน์ต่อพวกเรามากเลยและเป็นสิ่งที่อาจารย์เองก็ไม่เคยรู้มาก่อนและเชื่อว่านักปฏิบัติทั้งหลายก็ไม่เคยทราบมาก่อนว่า รูปราคะอรูปราคะมานะอุทธัจจะอวิชชาถูกย่อมาเหลือสองคือ อุปติปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิและภวะปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิ นี่เป็นความง่าย และเข้าใจง่าย ว่าคิดขึ้นมา มันจะโยงไปสู่พระสูตรที่พระเจ้าบอกบุคคลคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดคุณกำลังคิดเรื่องอะไรก็ตาม สิ่งนั้นย่อมเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณ เรากำลังคิดเรื่องอะไรปุ๊บเนี่ยให้รู้เลยว่าตรงนั้นวิญญาณ หลุดออกจากกายแล้วไปตั้งอยู่ในธาตุนั้นแล้ว เมื่ออารมณ์มีอยู่ความตั้งขึ้นเฉพาะแห่งวิญญาณย่อมมีเมื่อวิญญาณตั้งขึ้นเฉพาะแล้วเจริญงอกงามแล้วเนี่ย การบังเกิดขึ้นแห่งภพใหม่ต่อไปย่อมมีภพใหม่เกิดขึ้นแล้วนะ และนี่คือเอาไปใช้ตอนจะตายนะ เวลาโยมจะตายปุ๊บเนี่ย นะมันก็เหมือนเดิมแหละจิตมันก็จะเกิดดับเกิดดับเกิดดับเนี่ย และถ้าคุมตรงนี้ไม่ได้นั่นคือที่เกิดของเราอัตภาพใหม่ของเรา อันเป็นอัตภาพมีส่วนแห่งบุญก็ดีมีส่วนแห่งอบุญก็ดี ในช่วงโควิดนี้ ญาติโยมที่วัดก็ตายไปหลายคน ป่วยหลายคน นะรวมทั้งภิกขุเราก็ป่วยเจ็บกันหลายคนนะ ได้เห็นถึงความชัดในชรามรณะ ในความไม่เที่ยงของสังขารทั้งหลาย เย็นนี้เราอาจจะตายก็ได้พรุ่งนี้เราจะตายก็ได้พระเจ้าไม่ให้เราประมาทต่อความตายนะ ดังนั้นง่ายที่สุดวันนี้ รู้ลมหายใจละความเพลินจบแล้วแค่นี้ ขณะที่ละความเพลินมันไม่ใช่แค่สมถะ มันเป็นวิปัสสนาในตัวมันเป็นการละภพและชาติซึ่งภพชาติเป็นสังโยชน์เบื้องสูง เรากำลังละสังโยชน์เบื้องสูงต้องมองให้ออกว่าการละความเพลินและกลับมาอยู่กับเสาเขื่อนเสาหลักคือลมหายใจ คือการละสังโยชน์เบื้องสูง และถ้าเราละสังโยชน์เบื้องสูงได้สังโยชน์เบื้องต่ำไม่ต้องพูดถูกละไปด้วย เราตัดต้นไม้ที่โคนเหมือนผู้เจ้าตรัสกับพระเจ้าสักยมหานามะ ตัดต้นไม้ที่โคนล้มหมด กิ่งก้านใบ นะออกมาจากแก่นธรรมตัวนี้ ข้อธรรมใดก็ตามล้มไปหมด แต่มันไม่ง่ายเพราะว่าอะไรความคิดเรามันเร็วไง เมื่อความคิดเราเร็วผู้เจ้าจึงให้แบ่งความคิดเป็นสองกลุ่ม กุศลอกุศลแค่นั้นเองเลี้ยงกุศลไว้อกุศลรีบละรีบทิ้ง หลักการแค่นี้พอแล้ว ง่ายๆแล้วเราก็ยังทำงานได้เราเป็นอริยบุคคลในเพศฆราวาสได้ ซึ่งเราไม่ค่อยเคยรู้มาก่อนอาจารย์เองก็ไม่เคยรู้มาก่อน บวชมาก็ยังไม่รู้ว่าอ๋อ ฆราวาสเป็นอริยบุคคลได้ นึกว่าโอ้ต้องเป็นพระเป็นสมณะต้อง โกนหัว ห่มจีวร ไม่ อยู่ที่คุณสมบัติคุณมีพอหรือเปล่ามีถูกต้องหรือเปล่าและคุณสมบัตินั้นคือคุณสมบัติที่พระเจ้าทรงบัญญัติ ก็สำเร็จประโยชน์แล้ว ดังนั้นโสดาบันสกทาคามีนาคามีเนี่ยฆราวาสเป็นได้ อรหันต์นี่ยากหน่อย แค่สามอริยบุคคลนี้ก็เหลือเฟือแล้วและถ้าเราเป็นโสดาบันประเภทเอกพีชี โยมเกิดในภพมนุษย์อีกคราวเดียวแล้วจะปรินิพพาน สูงกว่าเอกพีชีนิดนึง นะ เรารู้จักความคิดเรากำลังทำลายความคิด ถ้าโยมกำลังทำลายความคิดเดินมรรคตรงนี้โยมคือสกทาคามี และถ้าตายในขณะนั้นโยมจะไปเกิดในเทวดากามภพอีกครั้งหนึ่งแล้วจะปรินิพพานที่นั่น เห็นนะการทิ้งความคิดเนี่ยทิ้งอารมณ์พอใจไม่พอใจฝึกทิ้งเรื่อยๆเนี่ยมันมีประโยชน์มหาศาล เราเนี่ยไม่ค่อยทราบซึ่งมันเป็นสิ่งที่ทำให้ง่ายต่อการประพฤติปฏิบัติ ขมวดทั้งหมดมาเหลือแค่ ทิ้งความคิดอย่างเดียวก็คือทิ้งภพและทิ้งชาติ นะ ก็เลยอยากจะ สรุปตัวปฏิจจขมวดเข้าเป็นอานาปานสติไว้ก็เพียงเท่านี้นะพวกเราก็คงจะ ได้ข้อธรรมที่สมบูรณ์บริบูรณ์ไปนะ แล้วก็เอาไปฝึกประพฤติปฏิบัติกัน